กราบสบายดีเด้อพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินข้าวแลงนำกันคือเก่าพี่น้อง แนวกินแลงมื้อนี้สิเป็นป่นปลาดุกนี่พี่น้อง
ว้าว
แนวกินกับก็สิมี ต้มหน่อไม้พี่น้อง แล้วก็มีผักกะเดาเลยพี่น้อง ที่เด็ดเลยพี่น้องอันนี้ ของมักเลยพี่น้อง ผักกะเดากินกับป่นเนาะพี่น้อง เข้ากันอำลำเลย แล้วก็สิมีแตงนำพี่น้อง ลูกอ่อนๆเลยพี่น้อง แตงมื้อนี้ ของแกล้มก็หลากหลายพี่น้อง นี่พี่น้อง มีมะเขือนำพี่น้อง อย่างละเล็กละน้อยเนาะพี่น้อง กินกับป่นผสมผสานกัน สุดท้ายก็คือเก่าพี่น้อง ของกินหลิ้น ข้าวโพดต้มพี่น้อง มาพี่น้อง จวดๆนำกันพี่น้อง คำแรกแหกหมานเนาะพี่น้อง มาพี่น้อง นี่พี่น้อง ผักกะเดามีแต่ดอกเลยพี่น้อง เข้ากันครับพี่น้อง ขมอำลำเลย ต้มหน่อไม้ก็ยอดพอดีกินเลยนี่พี่น้อง บ่ใหญ่บ่น้อย นี่พี่น้องแตงอ่ะ พอดีคำเลยพี่น้อง ลูกอ่อนๆ เลยพี่น้อง ข้าวก็มักติดมือนะพี่น้อง นี่พี่น้อง เกลือกัน บ่แก่บ่อ่อนพี่น้อง พี่น้องผู้ใดเห็นคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องน้อยๆ ช่องนี้แหน่เด้อพี่น้อง หนึ่งผู้ติดตามกับหนึ่งกำลังใจหั่นแหละพี่น้อง มาพี่น้อง ยาวต่อนำกันนี่พี่น้อง